motorexpo นี้ออกรถมั่นใจเช็ควงเงินก่อน หรือพร้อมออกเลยกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล เป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ จาก Zeekr นี่คือเจ้า Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า Grand ความหรูหรามองข้าม Alphard ขอไปเทียบชั้นกับ Lexus แอล เอ็ม นี่คือเจ้าตัว ศูนย์ศูนย์เก้า Grand ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับ เพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความหรูหรามากที่สุดในความเป็น ศูนย์ศูนย์เก้า และเป็น สี่ ที่นั่งด้วย เปิดตัวกันที่ประเทศจีนได้รับความนิยมอย่างมากฮอตฮิตขนาดที่ว่ารถคันนี้ขาดแคลนมากๆ ไม่มีรถขายในประเทศจีนนะ ขาดแคลนไม่น้อยแต่ดีไซน์ด้านนุ่งด้านหน้าเนี่ยเราบอกได้เลยว่าเหมือนกับเจ้าตัว ศูนย์ศูนย์เก้า ใกล้เคียงกันมากเทคโนโลยีเดียวกันกับเจ้าตัว ศูนย์เก้า ตัวท็อปนะมอเตอร์ไฟฟ้าคู่เทคโนโลยี แปดร้อย โวลต์ใส่มาในเจ้าตัวนี้ ดูดีไซน์ด้านหน้านะครับ นะตัวดำแบบนี้นะ grille ดำแบบนี้ ด้านนี้นะครับกันชนจะเป็นแบบโครเมียม จะออกเงานิดๆในด้านล่างนะไม่ได้แย่แต่จุดเด่นของเขาครับไล่มาดู เทคโนโลยีความปลอดภัยกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามาเต็มอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเราให้ดูนะครับความหรูหราของเขาว่ามีอะไรบ้าง รายละเอียดของเขามีอะไรบ้างนี่มาตั้งแต่ เจ้าตัวล้อนี้นะครับล้อนี้ถูกขัดออกมานี่เคลือบ สิบ ชั้นนะและเป็น handmade นะครับท่านผู้ชมตัวนี้ล้อล้อ forged นะ ขัดด้วยมือนะครับในความเป็น ศูนย์ศูนย์เก้า ตัวนี้ขัดด้วยมือ ผมไปดูมาแล้วนะครับ การขัดของเขาเออจริงเว้ยเฮ้ยขัดด้วยมือจริงๆทำให้เจ้าล้อตัวนี้นะครับมีความหมายว่าเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดของรถคันนี้ล้อนี่ยังขัดด้วยมือและลายนะครับลายล้อเนี่ยผมว่าแล้วแต่ความชอบแต่ละคนแหละบางคนก็บอกว่าล้อนี่มันล้อสิบล้อหวามันใส่มาแบบนี้แล้วแต่ความชอบแต่ในความเป็นจีนชอบในสไตล์นี้และไม่มีการเปลี่ยนลายล้อด้วยนะใช้ลายล้อนี้ด้วย สุดและถ้าหมุนถ้าล้อตัวนี้มีการหมุนเกิดขึ้น ลายของล้อจะถูกปรากฏขึ้นมาเพราะคุณจะเห็นว่าลายของล้อมันจะมีความเข้มความเงาสะท้อนองศาของแสงอยู่นะแล้วเวลาหมุนเนี่ยจะมีดีไซน์ของเขาอยู่โอ้ตรงนี้ดีเลยกล้องมาเต็มอยู่แล้วนะกล้องรอบคันกระจกนะครับหลังคา panoramic glass roof ให้คุณมาครบอยู่แล้วดีไซน์ไซส์ต่างๆเท่ากับเจ้าตัว ศูนย์ศูนย์เก้า ตัวปกติอยู่แล้วแต่ที่โดดเด่นนะครับคือภายในของเขานะครับท่านผู้ชมครับ มาดูกันนี่คือรถที่หรูที่สุดของ Zeekr ที่ผมบอกเป็น สี่ ที่นั่งและรายละเอียดทั้งหมดในนี้มีที่มาที่ไปทั้งสิ้นนะหินนี่นี่เป็นหินนะครับท่านผู้ชมครับนี่ไม่ใช่เป็นตัวสังเคราะห์หรือตัวปลอมอะไรนะตัวจริงหินจริงๆหินจากหิมาลัยนี่หินนี้มาทิวลิป โอ้โห พรมลูบได้เลยนะครับโคตรนิ่มและมาจากขนจามรี หลายๆคนมองว่าเฮ้ยอย่างนี้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือเปล่า ก็ว่ากันไปนะครับนี่เป็นฟังก์ชันนี่เป็นออปชันที่เขาบอกว่าจะทำให้รถคันนี้ต้องหรูที่สุดต้องเทพที่สุด โอ้โหมาดีจริงนะครับเราไปดูการเปิดตัวกันที่ประเทศจีนนะครับอลังการมากๆเจ้าตัวนี้นะเดี๋ยวไปดูภายในท่านผู้ชมเห็นไหมเบาะแยกอิสระซ้ายขวาและจอขนาด สี่สิบ นิ้วมาเข้ามานั่งนะครับท่านผู้ชมครับดูโอ้โห นี่เหมือนอยู่ใน ห้อง นะครับเหมือนอยู่ในโซฟาเหมือนอยู่ในห้องรับแขก หรูมากนะเบาะไฟฟ้านะครับปรับสูงต่ำได้หมดนะนี่ ในระดับ first class ต้องบอกว่าในระดับ first class นะครับยกรองน่องได้ หงายนอนได้นะครับอันนี้ เซตได้หมดนะครับว่าจะให้ สบายระดับไหนแต่บอกได้เลยว่าเบาะโคตรดีแล้วเนี่ยดู นะครับแล้วดูท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมเป็นคริสตัลหมดนะปุ่มปรับพวกนี้เป็นคริสตัลหมดนะ นี่เป็นคริสตัลจริงๆตัวนี้ก็เป็นคริสตัล นะครับโอ้โหให้มา โคตรเทพเลยอะนะ เนี่ยเดี๋ยวนะหงายนอนดีไหมนอนดีไหมโอ้โหดูดิ สบายไหม โอ้ยเบาะดีจริงๆนะท่านผู้ชมเราบอกได้เลยว่าโคตรเนียบ งานดีมากนะครับอยากให้แฟนๆเห็นหน้าจอตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูจากภาพ insert ว่าเป็นอย่างไรมันเหมือนเรานั่งอยู่ในห้องรับแขกแล้วก็มีทีวีอยู่ด้านหน้านะครับทีวีขนาด สี่สิบสาม นิ้วแบบนี้นะครับดูนะ โอ้โห ambient light นะครับปรับสีได้นะครับนี่เป็นไฟนะครับเป็น แอล อี ดี นะตรงนี้นะนี่โอ้โห โอ้โหเป็นสัมผัสอะดูดิ คือ เขาทำมาได้โทษนะต้องบอกว่าโอ้โหบ้าบอมาก นะครับนี่ กระจกนะจ๊ะ กระจกแต่งหน้านะจ๊ะ อันเนี้ยเหมือน โรลส์รอยคาริเนนมีกระจกแต่งหน้า ให้กับเราด้วยนะ โห เอาจุดเด่นๆของรถหรูๆมาเยอะเหมือนกันนะครับ มือจับตรงนี้ โอ้ ยู เอส บี ซี อยู่นี่นะครับ แล้วนี่เห็นไหมนี่เป็นหินหมดเลยนะเนี่ยหินหมดเลย นะครับ หน้าจอนี้สามารถจะ control ทีวงทีวี ปรับแอร์ได้นะครับ เซตรถยนต์ได้นะครับ โอ้โห ให้มาโคตรเยอะเลยอะ โอ้โห เนี่ย ปรับ auto นะครับ เบาะระบายความร้อนได้นะครับ นวดได้นะ ฟังก์ชันเขาโคตรเยอะ นะครับ แต่นี่เป็นภาษาจีนซะเยอะไง control จากตรงนี้ได้หมดนะครับ จะ control จากตรงนี้ก็ได้นะครับ จะ control จากหน้าจอก็ได้ โอ้โห นี่เราก็ปรับแสงสีเสียง นี่ผมก็กด มั่วๆอยู่นะ นี่แสง Ambient Light เดี๋ยวเราอยากดูนี่ Ambient Light ปรับแสงได้ด้วย นี่ดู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  Ambient Light ปรับแสงได้นะครับ ปรับแสงได้ น่าน่าจะ หกสิบสี่ เฉดสีอยู่ นะครับ นี่โอ้โห นี่ก็เบาะ โอ้ให้มาเยอะจริงอ่ะ นี่ครับท่านผู้ชมครับมาดูนี่ เห็นตัวกระจก partition ระหว่างห้องโดยสารกับผู้ขับไหมโอ้โห นี่ให้ทึบก็ได้ นี่ ให้ใสก็ได้ ให้ทึบก็ได้ โอ้โห ฟังก์ชันมันเยอะเว้ย นะครับ ปรับม่านนะครับ ม่าน โอ้โห อ่า หยุดแค่นี้ นี่ หยุดได้ด้วยนะครับ เราจะหยุดแบบไหน จะหยุด ระดับไหน นี่ เอาแค่ไหนได้หมด นี่นะ ผมจะหยุดแค่ด้านหน้านิดเดียว อ่า นะครับ อะไรอีก อ๋อ ตู้เย็นนะครับ ด้านหน้านี้เป็นตู้เย็นนะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะครับ นี่ โอ้โห นี่ โอ้โห โอ้ย ปรับได้หมดเลยอ่ะ ตู้เซฟนะครับ มีตู้เซฟด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตู้เซฟอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ตู้เย็นอยู่ตรงไหน ตู้เย็นอยู่นี่นะครับ ตู้เย็นอยู่นี่นะ นะครับ ตู้แช่ไวน์ ตู้แช่แชมเปญ นะครับ อยู่ตรงนี้นะ ปรับเป็นตู้เย็นได้นะครับ ปรับเป็นตัวอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้ ถ้าใน option ที่จีนนะครับ ตรงนี้จะเป็นตู้เซฟ มีให้เป็นตู้เซฟได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะปรับนู่นปรับนี่ได้หมด ทีวีจอแบบนี้เชื่อมต่อ พวกอุปกรณ์ไร้สายต่างๆได้ครบนะ ความสบายมันเยอะจริงๆครับท่านผู้ชม เนี่ยเรานั่งกันแบบนี้เครื่องเสียงเป็นยามาฮ่าทั้งเซตนะ เครื่องเสียงยามาฮ่าทั้งเซตท่านผู้ชมคิดว่าเป็นอย่างไรบ้านเราน่าจะเอาเข้ามาสักประมาณครึ่งปีหลังของปีหน้า ราคาค่าตัวลุ้นกันนะครับ สาม ล้านปลายๆหรือ สี่ ล้าน ในขณะที่ Lexus แอล เอ็ม ก็ราคาแพงกว่านี้อยู่ไม่น้อยนะครับ แต่เนี่ยวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆก็ เจ็ดร้อย กิโลนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะ แปดร้อยสิบ นิวตันเมตร เหลือเฟือนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อช่วงล่างเป็นถุงลม ก็ต้องมาดูว่าเซ็ตช่วงล่างออกมาให้มันหนึบให้มันแน่นเนี่ย มันจะมีความแตกต่างจากตัว ศูนย์จุดเก้า ตัวท็อปหรือเปล่า แต่น้ำหนักรถเนี่ยตัวนี้เยอะกว่า ดังนั้นเนี่ยความแน่นความหนึบน่าจะได้ดีกว่า นะครับ ดูดิ โอ้หรูหราหมดเลยนะ วัสดุอุปกรณ์นี่หรูมากนะครับ เนี่ยเป็นหิน โหหินฮิมาลายันหรือฮิมาลัยเนี่ยเนี่ยเขาบอกแบบนั้นนะครับแล้วเนี่ยเป็นวัสดุที่นุ่มหมด soft หมดนะครับเนี่ยดูดีดูดีมากๆเนี่ยผมว่าความน่ากลัวของรถจีนเวลาใส่อะไรเนี่ยใส่เต็มนะครับถ้าบ้านเรานะแหมแปลง option ได้มาหินแบบนี้มาจากสยามตากได้ป่าวะเผื่อจะถูกลงไปหน่อยเองนะให้เราเลือกได้บ้างไงไม่ต้องไปหิมาลงหิมาลัยเลยหรอกมาจากสยามตากได้มั้งแถวสระบุรีอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะเผื่อจะลดลงมาได้สักแสนนึงอะไรอย่างเงี้ย พรมนะเรียบเนียบจริงนะครับนุ่มจริงความหนาของขนสัตว์ตัวนี้นี่นุ่มจริงนะเบาะปรับเอนนอนได้แบบเต็มที่แบบ first class นี่รองศีรษะนุ่มมากนะครับดีมากนะเนี่ยอยากลองอยากลองทั้งลองนั่งทั้งลองขับนะครับว่าเป็นอย่างไรที่วางแก้วน้ำมีให้ wireless มีให้นะครับนี่เป็นชาร์จไฟแบบ wireless นี่มา เปิดทีวี ดูนะครับดูทีวีเนี่ยดู นี่คาราโอเกะคุณอยู่ใน feel เนี้ยท่านผู้ชม คุณอยู่ใน feel ที่มันสะดวกสบายมากๆสำหรับการทำงานเนี่ยจะดูลิเกจีนนี่นี่ได้เลยนะครับนี่แต่นี้นี่นะแต่ยังไม่มี YouTube นี่แต่นี่เป็นเวอร์ชั่นจีนนะครับเขาเขาเซตมาเป็นฟังก์ชันที่เขาใช้งานแต่เข้ามาในบ้านเรา YouTube Netflix อะไรมาได้หมดอยู่แล้วแต่อยากให้เห็นเนี่ยเห็นไหมว่ามัน ใหญ่โตอลังการแค่ไหนคาราโอเกะเขามีให้เนี่ยท่านผู้ชมเรามีรถแบบนี้อยู่สักคันหนึ่งอย่างเงี้ยพอเพียงหรือเปล่าต่อการใช้งานใช่หรือเปล่าต่อการใช้งานนะครับผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆสำหรับค่ายรถจีนนะครับเหนื่อยแทนค่ายรถอื่นๆนะและดูฟังก์ชันเขา นี่เปิดขึ้นมา โอ้โห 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 มีให้แล้วดูดิวัสดุอุปกรณ์ นะครับโคตรหรูเลย คือพอเขาจริงจังนะค่ายจีนพอเขาจริงจังนะครับพอเขาใส่เต็มที่ทุกค่ายรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นยุโรปสะเทือนหมดเพราะจีนเวลาทำอะไรเนี่ยโอเคบางอย่างความเสถียรยังไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าแต่เนี่ย ความเนียบได้การใช้งานได้แล้วผมเชื่อว่ารถ แบบนี้ความเป็นรถ เอ็ม พี วี สี่ที่นั่งราคาสี่ล้านนะครับผมเชื่อว่าตลาดนี้ใหญ่ ตลาดนี้มีมองข้ามAlphardไปแล้วไปอยู่ที่ Lexus แล้วผลกระทบมีแน่ๆครับกลุ่มลูกค้าไม่น้อยแหละใช้รถไฟฟ้าวิ่งเจ็ดร้อยโลวิ่งจริงหกร้อยโลห้าร้อยโลก็ได้นั่งระดับนี้โอ้โหไปไหนอ่ะสบายๆมีคนขับรถอยู่แล้วไม่ได้เป็นกังวลมากมายว่าจะชาร์จที่ไหนเป็นหน้าที่ของคนขับรถ แค่นี้ก็สุดแล้วแล้วถ้าอยู่ในเมืองใช้รถแบบนี้ในเมืองอ่ะ โหยิ่งสุดใหญ่เลยดู ดีไซน์ทั้งหลายท่านผู้ชมลองเข้ามาดูเข้ามาชมว่าเขาเทียบชั้นกับ Lexus ได้หรือเปล่านะครับ ก็อยากให้แฟนๆมาชมด้วยตาตัวเองนะว่าวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีวันนี้เนี่ยความหรูหราของแบรนด์จีนอย่าง Zeekr เนี่ยก้าวขึ้นมาได้น่ากลัวมากๆ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของเราแหละที่ได้เห็นความหรูหราในแบบนี้ ฟังก์ชันในแบบนี้มันอาจจะเทียบเท่าได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกผมว่า Lexus ก็คือ Lexus เขาก็คือ the top brand เหมือนกันในความเป็น Luxury car นะครับ Zeekr นะครับก้าวเข้ามาใหม่ๆ เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ของรถในกลุ่มนี้นะครับ ก็ต้องมารอดูกันก็ต้องมาใช้งานกันว่าราคา สาม ล้าน สี่ ล้านเนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่า แต่นี่คือการก้าวเข้ามาที่ทำให้วงการสั่นสะเทือนได้เหมือนกัน ลูกค้าอย่างเราเราท่านๆนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มีทางเลือกมากขึ้นนะครับ ก็ต้องอยู่ที่แฟนๆแล้วล่ะว่าชอบหรือไม่ชอบใช่หรือไม่ใช่จะเลือกอย่างไร ไปดูด้านหน้ากันนะ ด้านหน้าเรายังไม่ได้ดูเลย เราดูแต่ข้างในอ่ะเพราะว่าโอ้รถอย่าแบบนี้นะครับ จะให้เรานั่งขับเหรอโอ้โหนี่เป็นพวงซ้ายนะ พวงขวาเขายังไม่มา ความหรูหรานี่กำมะหยี่นะจ๊ะนี่กำมะหยี่นะนี่ โอ้โหดู สวยนะครับ สวยมากเนี้ยมากแล้วดูเบาะโหเป๊ะเลยนะครับ นี่โอ้โหเป็นแบบสองก้านนะ แล้วลืมบอกไป soft close นะจ๊ะ soft close นะจ๊ะ ยันประตูผู้ขับเลย แล้วดูเกียร์เกอร์ตำแหน่งเกียร์นะครับ นี่ wireless charge ที่วางแก้วน้ำสองแก้วนะ ยู เอส บี ซี สองจุด power outlet ดูดิท่านผู้ชมดู ดีไซน์นี่กล้องนะจ๊ะ นี่เป็นกล้องนะจ๊ะ โห เนียบ เนียบใช้ได้ ผมบอกแล้วประสบการณ์เนี่ยโหมีให้เรียนรู้ไม่จบไม่สิ้นลำโพงนะ ให้มาดีให้มาเต็มอยู่ที่แฟนๆละเลือกใครชอบใคร ในวันนี้ Zeekr ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ Zeekr ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้วว่า ในบริการหลังการขายของคุณเนี่ยรถคุณเนี่ยอย่างหรูนะครับเห็นอยู่แล้วแฟนๆเห็นอยู่แล้วว่าหรูจริง แต่บริการของคุณการดูแลลูกค้าของคุณจะดูแลได้ดีเทียบเท่า Lexus ทำหรือเปล่า ถ้าทำได้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ Zeekr เนี่ยกระโดดเข้ามาอยู่ในกลุ่มของ Luxury Brand อย่างจริงจัง รอดูครับ วันนี้ผมยังบอกไม่ได้แหละว่า Zeekr จะก้าวเข้าไปได้ในจุดนั้นหรือเปล่า เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์การกระทำของ dealer การกระทำของบริการหลังการขายของ Zeekr เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าดูแลลูกค้าได้ดีเทียบเท่ากับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เขาบอกว่าเขาขอเดินก้าวเข้าไปเทียบชั้นกับ Lexus ได้หรือไม่ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ แต่นี่คือสิ่งที่เราเห็น แต่นี่คือสิ่งที่เราได้รับรู้แล้วว่าเขามาแน่เขาเอาจริง และแบรนด์ Zeekr นะครับเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากในบ้านเราก็น่าสนใจ จะมีรถรุ่นใหม่ๆเข้ามามากน้อยแค่ไหน ในต่างประเทศจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆมากมายแค่ไหน และรุ่นใหม่เหล่านั้นจะเข้ามาที่บ้านเราหรือเปล่า น่าสนใจเจ้าตัว Mix ที่อยู่ด้านข้างนี้ อยากให้มาเจ้าตัว ศูนย์ศูนย์เก้า ตัวนี้มาแน่ แต่ Mix ยังไม่เห็นอนาคตเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรครับ ชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่ กับเจ้าตัว Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า Grand ตัวนี้ Grand จริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า ใช่อย่างที่คุณเห็นหรือเปล่า แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ และเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับวันนี้ขอตัวไปบูธอื่นต่อไปครับ ยังไม่จบเลยครับของเราครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ